คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมเรื่องนี้เพื่อเตรียมมาตรการทำให้โควิด สิบเก้า กลายเป็นโรคประจำถิ่นบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องการวางเป้าหมายเอาไว้แล้วก็วางมาตรการในการดูแลผู้ป่วยผู้ติดเชื้อต่างๆด้วยคือท่านบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ย้ำไม่ได้เร่งตัวเลข
อืม ค่ะ
แต่ต้องการลดความรุนแรงเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับมันได้
อืม
นะคะแล้วก็คนก็ทำมาหากินคนก็ส่งออกคือทำอะไรได้ ส่วนหนึ่งขับเคลื่อนกันไปได้นะคะตอนนี้ยาเวชภัณฑ์เตียงห้อง ไอ ซี ยู ต่างๆก็พร้อม
ค่ะ
ขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนก็ยังคงให้ความร่วมมือในการป้องกันตัวเองเหมือนที่ผ่านมาเราก็คุมได้ระดับหนึ่งนะคะส่วนเรื่องของโควิด
อืม
Free Setting หมายความว่าเป็นประเทศควบคุมโรคโควิดได้ไม่ได้หมายความว่าโควิดไม่มีแล้ว
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งพยายามทำให้ไปที่เอ่อทำให้ไปในทิศทางนั้นจนได้เพราะจะทำให้สามารถลดการเสียชีวิตได้ลงนะคะแล้วก็การเสียชีวิตปีนี้ท่านก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้ลดลงไปเรื่อยๆการเสียชีวิตเป็นศูนย์ให้ได้นานถึงหกเดือนจนเกิดการระบาดใหม่จากการสังสรรค์
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการติดเชื้อจากการกินอาหารร่วมกันตั้งวงต่างๆนะคะดังนั้นพอรู้เหตุผลแล้วก็ต้องพยายามเลี่ยงนะคะท่านก็ฝากแบบนี้ส่วนคุณหมอเกียรติภูมิเอ่อเกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านก็บอกว่าตอนนี้โควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ยังไม่ได้เป็นโรคประจำถิ่นถึงแม้ว่าจะมีการวางหลักเกณฑ์มีแผนการกันไว้แล้วในปีนี้แต่เมื่อวานนะคะก็ครบรอบสองปีการตั้ง
อืม ค่ะ
อี โอ ซี กระทรวงสาธารณสุขตอบโต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ท่านก็บอกว่าเนี่ยไปรวบรวมมีการประชุมกว่า สี่ร้อยสิบเอ็ด วัน
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆกระทรวงสาธารณสุขจะประกาศออกมาแต่ผ่านการประชุมหารือร่วมกันท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยคิดรอบคอบกันเลยประสบการณ์ที่ผ่านมากว่าสองปีเนี่ยไปนับดูตัวเลขกว่าสี่ร้อยกว่าวันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้บรรลุถึงเป้าหมายต่างๆนะคะจะได้กำหนดเกณฑ์โรคประจำถิ่นกำหนดมาตรการป้องกันเพื่อให้สอดคล้องกันต่อไปค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ การฉีดวัคซีนยังสำคัญนะคะ